ไปคำยามแลงพี่น้องจ๋าตะเวนเย็นเลย แต่ว่าวังเว้นเนี่ยรู้สึกแดดเออได้หอยบักใหญ่หนึ่ง
บ่ได้ใหญ่เลยสำเนียงถือว่าน้อย
โอ้ถือว่าใหญ่เติบได้เลย
มันมันยังมีใหญ่กว่านี้ก็ได้
มีใหญ่กว่านี้บ่แม่นใหญ่กว่านี้ซ้ำพามือบุเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้บ่กุ้งกับสาวหมิงพามาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นบ่อนหาอยู่หากินพี่น้อง ของบ้านเฮานี่แหละกะแถวนี้ก็เป็นบ่อนหาอยู่หากินพี่น้องเป็นบ่อนใส่มองบ่อนตึกแหหาหอยอย่างนี้แหละพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องมันทางด้านอากาศสาวหมิงเพิ่นงมหอยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ็ดกลมเงยกลมเงยอยู่พี่น้อง มากับน้องจิ๋วน้องจิ๋วเพิ่นก็มานำเพราะว่าอยู่บ่ไกลจากเฮือนปานใดพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นได้แล้วบ่ก้มเงยก้มเงยอยู่เดี๋ยวเด้ๆเนาะน้ำก็ใสคักเลยพี่น้องไปครับเบิ่งกันสาวมิงได้บ่เนาะก้มเงยก้มเงย
สบายดีจ้าพี่น้องงมหอยอยู่จ้า
ได้อยู่บ่เลย
เดได้อยู่ได้
ได้บ่เฮ้ยใส่ใส่เดี๋ยวติ้งจ้ะ <laughs> โอ้ได้อยู่พี่น้อง
ได้อยู่
หอยยังหอย
หอยนกเขาแล้วก็หอยอิหยังเพิ่น
หอยกับกี้เนาะหอยกับกี้น้อย
แม่นหอยจูบน้ำ
แม่น
พอได้กินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
เออ
คอยหาไปมงนี้เพิ่นมาหาหลายเด้อจ้าพี่น้องเนาะเฮ้ย
หาลายตัวนี้เป็นบ่อนหากินพี่น้อง
เพิ่นหาหลาย เจอเพิ่นก็หาไปขายนำมันนะใส่หมองนำมงนะก็มีคนอยู่
เอาเอาใส่คองจะได้เฮีย <laughs> เอาใส่คองก่อน
โอ้
แหงหายากอยู่ช่วงนี้
หาต่อจ้ะพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงพี่น้องอยู่แคมเซได้อยู่บ่สามิง
ได้อยู่จ้า <laughs> มีหลายอยู่เลยเนี่ย
งมตามแคมเลยพี่น้องเป็นดีไซน์เนาะสามิงเนาะ
เป็นแบบแม่ดินทรายเขาก็คอดจกเข้าไป นี่เปลี่ยนอันบ่กุ้งหาต่อจ้าพี่น้อง <laughs> บ่กุ้งได้อยู่บ่เฮ้ยเออแหกหมานแหกหมาน
สบายดีพี่น้อง
พูนคุณจิ๋วกับควัดพ่อคุณจิ๋ว
ก็หลายอยู่ได้เห็นหลายอยู่ได้
ได้อยู่บ่เฮ้ยปล่อยหาไปอืม
หลายอยู่
หลายอยู่เลยจ้าพี่น้อง
นี่ได้อยู่
อืมมันก็คอยได้เจ้านะ <laughs> เออคอยหาไปต้องใจเย็นๆนะจ้าพี่น้องหานี่นั่นได้อีกแล้วโอ้ตอนนี้ก็ตะเวนเย็นแล้วเด้อจ้าพี่น้องตะเวนเย็นแล้วกับบ่แดดบ่ฮ้อนปานใดอืมไปแถวอันมงอันเงาใหม่แห้งหลายเหอะพอได้กินอยู่เนาะ
ได้อยู่ได้คักอยู่ได้พี่น้อง
นี่ไปผัดไปแกงอันอ่อมก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้
แซ่บ
น้องอานนท์อยู่น้ำหญ้าได้พี่น้องเมื่อลิ้นมาแล้วก็
แม่น
แม่ก็อยู่เนาะให้อยู่ลิ้นก่อนเถอะก็เลยไว้นะเพิ่นก็เลย
อยู่น้ำยาละเพิ่นอยู่
ถือโอกาสนี่มาหาอยู่หากินแล้วพี่น้อง
แม่นพาพี่พาน้องมาเบิ่งอันเซบ้านสามิงนำจ้าพี่น้องยามแล้งแบบนี้อันงามเลยเนาะคันยามฝนแล้วน้ำสิท่วมเด้อจ้าพี่น้องยามนี้ละงาม
อ่าโต๊ะ แป๊บเดียวนะ
โอ้ได้หลายก็ค่อยได้เจ้าหมานหมาน
ในเงาไม้นี่ลายเงาไม้
เอาไม่หลายเลยนั่น
มุดเข้าไปในก็ได้
เด้นี่
แบบเดียวสาม
เอาอัน
อยู่ฝั่งมันเด็กน้อยเพิ่นหาได้แจ๋นี่
อ๋อ
เขาหาหอยขายด้วยค่ะ
แม่นแม่น
เขาหาขายเขาหากิน
ลงตลาดรับเช้านะจะเห็นอันเด็กน้อยเพิ่นลงไปขาย
น้ำบ่ได้เลิกเด้อพี่น้องเด้อบ่กุ้งหนังเอา <laughs> หนังงมมันสิเห็นไวกว่า
เลิกบ่เฮ้ยเลิกบ่
บ่ไปเด้อ
งับมาของทางข่อยก็ได้
จิ๋ว
น้ำเลิกแล้วข่อยก็ยาวอืมอ้าวข่อยหาคือบ่ค่อยได้เฮ้ยนี่
ไปขอไว้
เอา
เดี๋ยวพี่น้อง
เอาโอ้
<laughs> เป็นไรเติมเลยเย็นๆได้หาหอยนะทางด้านนี้เด็กน้อยเพิ่นลิ้นน้ำเพิ่นนะเพิ่นอาบน้ำเป็นตะม่วนขนาด <laughs> สี่ห้าคนเป็นตะม่วนแท้อาบน้ำแน่อาบน้ำแน่ <laughs>
เป็นตาสร้างอะไรเด็กหน่อยนะ
โบกมือบ๊ายบายพี่น้องเด้บ๊ายบายบ๊ายบายเด้โบกมือบ๊ายบาย <laughs> เด้ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย <laughs> เอ้ยสามีมายืนเบิ่ง <laughs> เป็นตาแพงเนาะ
เห็นเด็กน้อยเลยกัน
น้องอนนท์ใหญ่จังได๋ก็เป็นอาชีพแล้วพี่น้องบ่เล่นน้ำเซฟนี่แหละม่วนบ่ล่ะม่วนบ่ม่วนบ่ <laughs> ปิงจับหำเด้อปิงจับหำเด้อ
ค่อยคำยำแรงพี่น้องจ๋าตะเวนเย็นเลยแต่ว่าวังเว้นเนี่ยรู้สึกแดดเออได้หอยบักใหญ่หนึ่ง
บ่ได้ใหญ่เลยสำเนียงถือว่าน้อย
โอ้ถือว่าใหญ่เติบได้เลย
มันมันยังมีใหญ่กว่านี้จะได้
มีใหญ่กว่านี้วะแม่นใหญ่กว่านี้ซ้ำพามือบุเด้อเคยงมตอนยังน้อยอยู่แต่เดี๋ยวนี้คือสิบ่อยากมีปานใดแหละ
ม่วนเลยพี่น้องเอามาหากินแบบนี้
ม่วน แม่นคิดฮอดตอนยังเป็นเด็กน้อยเลยเนาะ
ได้เล่นน้ำนะ
ลิ้นน้ำถือข้าวถือน้ำมากินคักแน่ได้พูนแบบหาแบบมืดๆเลยนะคันใดไปหาแล้วก็
นอนเกือก
เจอเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำ
นอนเกือกไปเลยพี่น้อง
เกือบไปเลย <laughs> มงเลยจีแข็งๆแหละแม่นแหละเพิ่นเลยนะ
ทั้งมือทั้งตีนได้เคลียร์ๆหาซอยกัน
<laughs> อืมต้องค่อยๆหาค่อยๆหา
โอ้เด็กน้อยสุนันลินเสียงดังขนาดนั้นพี่น้อง
เออโอ้พุ่นน่ะ
อยู่ในแคมป์มันมันหลาย
หลายเนาะ
หลายแล้วก็มีตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่ๆแต่ว่าชั่วร้ายก็คือเจ้าเมงสิบ่กล้าจกเด้อจ้าพี่น้องย่านแน่
สิมีหยังบ่หาอยู่หากิน
<coughs> เป็นตะม่วนเด้ <coughs> หาซอย
โอ้ยเบ็ด
นักแล้วบ่
เฮ้ย
เฮ้อ
เบ็ด
นักเบย
เกือบแล้วนี่
โอ้
เกือบเบ็ดก็โอ้
เบ็ดก็เจ้าเลยมาตามน้ำบ่เนี่ย
เบ็ดก็ใช่บ่เขามัดเสือกมัดแล้วน่าสิลืมนี่
เว้ย อืม นักเบย
โอ้ยแกะเบ้อเอาไว้สูงๆก็ยังมีคน
จึกจึก <laughs> โอ้นักจึกจึกเลยจ้าพี่น้อง
เสียงเด็กน้อยลิ้นน้ำพี่นะ <laughs> เป็นตะม่วนน้ำเขาได้ได้อยู่บ่ได้น้อยใส่ <laughs>
ไอ้นกเขา
อ้าวก้มเงยก้มเงยอยู่นะบ่ปากบ่เตียงเจ้านี่ได้อยู่บ่
ได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อ
แต่ก็สู้บ่กุ้งบ่ได้เด้อสามิงหาบ่ค่อยเก่งปานใด
มาใส่ของ
โพู้นบ่กุ้งพี่น้องจ้าก้มเงยก้มเงยอยู่ <laughs> สามิงสิหาบ่เก่งปานใดเด้อจ้าพี่น้องบ่กุ้งเพิ่นเพิ่นสิหาได้หลายกว่า
เปียกเบิดพี่น้อง
เปียกเบิดเลยเนาะ
หนักเติบนะมัน
หนักเติบมันบ่เฮ้ย
เอาเบิ่งเด้อ
มาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง
ได้หลายบ่
ได้หลายส่ำใด
สิได้กลับเลยพี่น้องบ่เนี่ยโอ้ได้อยู่นะ
ใส่เฮ้ยดับซี่
เห็นบ่
ดูนี่โอ้พี่น้องจ้า
หลายอยู่
ได้หลายอยู่เนาะเห็นจ้าอืมเฮ็ดจังไดกินเนาะนี่เนาะผัดก็ได้เนาะ
พอดี พอดีได้กินแรงพี่น้อง
บ่ได้กินแรงเด้อจ้าพี่น้อง
พอดีแล้วแรงตัวใหญ่ก็มีอยู่เด้
มีนบ่
หอยใหญ่
<coughs>
พี่น้อง
อืมป๊าด
หาอยู่
คักเนาะเออมื้อหน้าเนาะ
เอาไปผัดกินเนาะ
มื้อหน้าอยากลงมาหาตั้งแต่เช้าๆเนาะคือสิได้หลายเติบเดี๋ยวนี้ป๊าดพุ่น
พี่น้องเป็นหอย
เป็นหอย
ก็มีแบบน้อยแบบใหญ่นะพี่น้อง
แม่น
เออมือสั่น
<laughs> มือสั่น
<laughs> หนาวเด้อพี่น้อง
หนาว
โอ้ยตก
โอ้ยบ่กุ้งหนาวแล้ว เป็นแบบหอยอันนั้นหอย
ไปรอกลับเด้อบัดนี้
หอยกับกี้หอยนกเขาแน่สิเลาะกลับแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้
รอกลับแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนก่อนกลับ
แม่นจ้าสิได้เลาะกลับแล้วเด้อพี่น้องจ้า
บ่นั่นกันเนาะ หิวเนาะ
หิวเอาก็ได้เฮ้ย
โอ้ยหนาวเด้อ
อือๆ
หนาวเด้อพี่น้องเด้อ
หนาว
ตะเวนมันเย็นเลยตะเวนเย็นแล้วเริ่มหนาว
แม่นแม่นกลางเว็นน่ะสิร้อนแต่พอตะเว็นเย็นแล้วก็คือว่าสิหนาวๆเลยเนาะเลาะกลับเลยเนาะไป
ไปเด้อพี่น้องบัดนี้กลับบ้านเด้อพี่น้องหนาวพี่น้องเอ้ยบ่กุ้งหนาว <laughs> ตะเวนก็เริ่มตกเลยไป
ฮะอะไรเหรอ
ไกลเติบเด้อพี่น้อง <laughs> เพื่อสิฮอดเนาะ พุ่นแหละพี่น้องอยู่พุ่นแหละใกล้ๆพุ่นแหละพี่น้อง ไปพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว <laughs> บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว็นใกล้สิตกแล้ว ปลาตัวตอนมาคือว่า บ่เมื่อยบัดขากลับนี่เมื่อยเด้อพี่น้อง
ยังอีกคุณ
<laughs> ยังไกลเติบเลย
ยังอีกไกลเติบเลยจ้าพี่น้อง
หากะครึ่งทางพี่น้อง
เขาย่างมาไกลเติบ
ย่างลอดกองขัวไปเลยพี่น้องฮอดพุ่นละ ฮอดฝั่งนะ ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> บอกกุ้งว่าใกล้สิฮอดใกล้สิฮอดนี่สามเทื่อแล้วพี่น้องยังไกลอยู่เลย เว้าปลอบใจตัวเองเด้อพี่น้อง <laughs> สมิงเป็นจั่งใดเจ้า <laughs> ใกล้สิฮอดนะยังบ่ฮอดจักเทื่อสมิงว่า
ปวดมัดแขงเลยจ้าพี่น้องมาไกลเติบ
บัดขาไปหาคักเนาะตอนงมหางมม่วนเด้อพี่น้องบัด
ไกลแล้ว
บัดขากลับเลยโอ้ยลำบาก
ใกล้แล้วจ้าพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดน้ำน้ำตกพี่น้องน้ำตกตา ก็เลยน้ำมันใสดีเลยว่าสิล้างหอยก่อนพี่น้อง ได้จะบ่เฮ้ย ล้างได้บ่ เอามาเบิ่งเด้อได้หลายบ่ได้หลายเติบจะบ่
หลายเติบ
ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเลย เอองามเนาะมาหาล่างก็งามเนาะ
แม่น <laughs> เกลือแล้วแม่น
อันที่จะได้กินให้มาหมดเลย
ดูว่า
พังมาก่อนเนาะถ่ายแม่ก่อน
ฟังเบิ่งก่อนเนาะแม่น
ถ่ายแม่ก่อนว่าที่จะได้กินเอาล้างให้มันแล้วซะ มันเป็นบ่อน บ่อนลิ้นบ่อนเที่ยวพี่น้อง พอตกแลงมากับวัยรุ่นเขาก็มานั่งซุ่มนุมพี่น้อง มาซุ่มนุมกันอยู่แถวนี่แหละมันเป็นน้ำสวนตาดแล้วก็เป็นบ่อนเย็นๆคนหลายเด้อพี่น้อง อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่ม ผู้บ่าวผู้สาวครับมานั่งร่มกัน มันได้บรรยากาศโรแมนติกนำ ล้างหอยล้างหยังแล้วแล้ว <laughs> เอาใส่ของคืนเนาะ
ล้างแล้วแล้วจ้าพี่น้อง
ถือง่าย โอ้ หาเองพี่น้อง ใครก็ไปซื้อเขาเนาะ
แม่น
ประหยัดเงินไปอีกมื้อหนึงกะ <laughs> กะประหยัดเงินไปนำพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ลาพี่ลาน้องก็ได้มันสิยาว <laughs>
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอานนท์รักชานนท์เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากช่องน้องอานนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องเป็นช่องของลูกชายพี่น้องฝากด้วยพี่น้องเด้อ
จ้าเจอกันคลิปหน้าสบายดีจ้า